สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง PeaceToMeetYou นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ชั้นที่ สาม ของ SAO Progressive นั่นเอง โดยเหตุการณ์ในชั้นนี้นะครับจะมีตัวละครที่แปลกใหม่ แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากชั้นที่ สอง นะครับ ฉะนั้นหากใครยังไม่ได้ดูผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เพื่อความสนุกสนานของทุกคนนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นเรื่องราวชั้นสุดท้ายของฉบับมังงะ ซึ่งถ้าใครสนใจจะรู้เพิ่มเติมเนี่ย ผมแนะนำให้ไปอ่านเป็นฉบับนิยายนะครับ นั้นไปเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ตอนที่ ยี่สิบสอง การประจันหน้า นั้นอาสึนะเรามาเริ่มโจมตีจากการโจมตีรอบข้างดีกว่า กฎในการโจมตี monster ไม้พวกนี้ เราจะต้องระวังตัวเองไว้ เพราะว่า monster พวกนี้จะพยายามล่อเราเข้าไปในป่าลึกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังที่ที่เราไปให้ดี แล้วก็อย่างที่สองก็คือ monster พวกนี้จะสามารถหันกลับมาได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามแอบไปหลอยมันข้างหลัง แล้วแล้วทำไมนายไม่บอกฉันก่อนเล่า เฮ้ยเสร็จสักที โอเค นั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อน อืม เธอเรียนรู้เลยแล้วเนี่ย นั้นจริงๆแล้วเราเพิ่งเอาชนะบอสชั้นที่สองเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเองนะ แล้วก็เดินทางมาถึงตั้งชั้นสามแล้วเนี่ย เฮ้อ นั่นสิ นั้นเราจะทำอะไรต่อดีอะนอกจากไปที่เมือง เออคือแบบมันเป็นความลับนะ นี่ฟังฉันนะ นายอาจจะฝึกฝนมาดีนะ แต่ว่าฉันอะสู้ฟอนมาต้องนานแล้วนะ ตั้งแต่ทำไอ้ quest หินนั่นแล้ว แถมยังต้องวิ่งแทบตายเพื่อไปช่วยนายในเขาวงกตอีก รวมตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็สามวันแล้ว พวกเราเกือบจะตายแล้วรู้ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันต้องการจะบอกก็คือ ฉันต้องการอ่างอาบน้ำของฉัน อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องห่วง ที่นั่น ที่นั่นมีอ่างอาบน้ำแน่ๆหืมแต่ยังไงก็ช่าง หวังว่านายจะพูดแล้วมันจริงอย่างที่นายพูด พวกเขาจึงได้เดินทางกันมา แล้วมาเห็น quest ถัดไปที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น โอ้โห ดูหูพวกนั้นสิ ใหญ่มากเลยนะ เอ๊ะ มันเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เขาเป็นเอลฟ์นี่หว่า เป็นไปไม่ได้นะ นายแน่ใจเหรอว่านั่นคือ NPC อ่ะ ไม่ใช่นักแสดงฮอลลีวูด เพราะว่าดูๆแล้ว เขาเหมือนมนุษย์จริงๆไงนะ คือถ้าพูดตรงๆแล้ว มันไม่ใช่ NPC หรอก มันคือม็อบอ่ะ เป็น monster น่ะ ดูบนหัวเขาสิ อ๋อ สัญลักษณ์ quest นี่นา บิงโก แต่ quest อันนี้ไม่เหมือนกับที่เราทำที่ทำแล้วเสร็จ แต่มันเป็น quest ที่ต้องใช้เวลาในการทำสูงในหลายๆชั้นเลยแหละ ตามหลักแล้วมันต้องใช้เวลาทำถึงชั้นที่เก้าเลยแหละ ฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วง มันมีตัวเลือกอีกอันให้ทำ ซึ่งอีกทางเลือกก็คือเธอเห็นเอลฟ์สองตัวนั้นไหมเธอต้องเลือกอะว่าจะอยู่ข้างไหน ฉันทำมาแล้วใน beta งั้นฉันให้เธอเลือกก็ได้นะอาสึนะ ตัวผู้ชายเมื่อกี้คือเอลฟ์ขาว ส่วนอีกตัวน่ะก็คือเอลฟ์ดำ ว้าว งั้นเธอจะเลือกตัวไหนล่ะ งั้นถ้าเราเลือกตัวใดตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวจะทำยังไงอ่ะ ก็ฆ่ามันไง งั้นฉันเลือกได้ละ ฉันจะเอาคนที่เป็น Dark Elf Lady ตัวผู้หญิง คือฉันรู้สึกดีกว่าให้ทำในข้างที่นายได้ทำมาแล้ว อ่า ได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอรู้ได้ไงว่าฉันเลือกคนนั้นใน beta คิดว่าฉันดูไม่ออกเหรอ งั้นไปกันเถอะ เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดีหรอกที่จะเข้าข้างฝั่งผู้หญิงอ่ะ แต่เธอต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะ skill ของทั้งสองคนนั้นอ่ะ อยู่ในระดับของชั้นที่เจ็ดเลยนะ ฉะนั้นเอาง่ายๆ เราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้หรอก เราจึงต้องเน้นการป้องกันไว้ก่อน โอเคนะ แต่ถึงอย่างนั้น หากเรากำลังจะแพ้ NPC ฝั่งของเราก็จะระเบิดตัวเองฆ่าตัวตาย เฮ้ย อย่างนั้นฉันไม่ค่อยชอบเลยแฮะ ใช่ใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ แต่ว่า ยังไงเราก็ต้องทำใจกับการที่จะต้องมาเห็น NPC ตายอยู่แล้วเพราะในเกมนี้ก็จะมีอีกเยอะเลยจำไว้เลยว่านี่ก็เป็นแค่เกมแหละที่ออกแบบโดยคนจริงๆฮะมนุษย์งั้นเหรอทำไมขัดขวางออกมาจากที่นี่ซะฮะพอพูดภาษาญี่ปุ่นได้งั้นเหรอเอาแล้วล่ะคิริโตะก็ได้บอกอาสึนะให้เลือกข้างด้วยการชี้ดาบไปหาศัตรูของเราที่เราเลือกฉันเสียใจด้วยนะคะพวกเจ้าเข้าร่วมมือกับพวกเอลฟ์ดำงั้นเหรอฮะดูเหมือนว่ายังมีมนุษย์บางคนที่ยังเข้าใจเกียรติยศอยู่เพราะว่าฉันน่ะได้เดินทางมาเอากุญแจที่ถูกขโมยไปจากคนของฉันเออดีมากโอเคอย่าลืมล่ะตั้งรับไว้นั่นพวกเธอทั้งสามคนก็จะต้องตายด้วยดาบของฉันในจังหวะการโจมตีก็ได้เริ่มขึ้นถึงอาสึนะจะพยายามจะโจมตีให้ได้แต่ก็จะถูกโล่ของเอลฟ์ขาวนั้นสะบัดออกตลอดและถึงอาสึนะจะเข้าถึงฝ่ายศัตรูได้ เอช พี ของฝ่ายตรงข้ามก็จะลดแค่นิดเดียวเพราะว่าเลเวลของอาสึนะนั้นยังต่ำอยู่เช่นเดียวกับของคิริโตะเอลฟ์ดำของอาสึนะนั้นก็ได้มาช่วยสนับสนุนเขาไว้จนคิริโตะต้องจำใจเข้าไปร่วมต่อสู้ด้วยทำได้ดีมากคุณรักทั้งสองคนพวกเราไม่ใช่คู่รักเชื่อข้าได้พ่ายแพ้แล้วเออเฮ้ยเราชนะจริงเหรอเนี่ยแต่จะยังไงก็ช่างเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อฉันเองก็ไม่เคยแบกออกมามากกว่านี้เหมือนกันแต่ในจังหวะนั้นเอลฟ์ขาวก็ได้นำกุญแจที่เขาได้มาโยนส่งให้ลูกสมุนของมันโดยจะมีทหารเหยี่ยวที่คอยควบคุมไว้อยู่เฮ้ยนกนั่นเหรอตัวเบลเลอร์เลยฮะน่าเสียดายจังเลยที่ทหารของผมต้องแพ้แต่ไม่ต้องห่วงเพราะผมจะรักษากุญแจนี้ไว้ให้เองเฮ้ยฉันไม่เคยเห็นเจ้านั่นเลยฮะเจ้าใช่ฟอลคอนเนอร์หรือเปล่าเอ๊ะเอ๊ะนี่นี่มันอะไรกันเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ความกระหายเลือดแบบนี้จาก NPC เหรอเนี่ยเอ๊ะเราเคยเจอกันด้วยเหรอครับแต่ดูดูแล้วก็น่าคุ้นๆนะเพราะผมเหมือนเคยเห็นเอลฟ์สวยๆแบบนี้คนหนึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ผมได้ฆ่าแล้วแย่งกุญแจได้มาแน่ๆเลยต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องทำไปตอนนั้นนะครับในเวลานั้นฟอลคอนเนอร์ก็ได้พาลูกสมุนมาอีกหลายๆคนเลยแต่โชคยังดีที่มีทหารจากฝั่งของเอลฟ์ดำได้เข้ามาช่วยไว้โดยพวกเขาจะมีลูกสมุนเป็นหมาป่าเจ้าฟอลคอนเนอร์ในนามของภรรยาที่ตายไปของฉันเจ้าต้องตายและทุกอย่างก็ได้ตัดมาที่ความหลังของเอลฟ์ดำทั้งสองคนนี้นะครับที่กำลังซ้อมฟันดาบด้วยกันอยู่โดยในเนื้อเรื่องของ flashback ตรงนี้ก็ได้อธิบายว่าเอลฟ์ผู้ชายเนี่ยกำลังคบหากับน้องสาวของเอลฟ์ผู้หญิงนี้อยู่และเตรียมจะแต่งงานด้วยกันแต่น่าเศร้าน้องสาวเขาโดนฆ่าแล้วโดนแย่งชิงกุญแจนั้นไปคิริโตะจึงได้เข้าใจว่าพวกเขานั้นได้ถูกดึงเข้าไปในเรื่องราวของเอลฟ์พวกนั้นอย่างสิ้นเชิงเลยด้วยเหตุนี้บรรยากาศแห่งความเกลียดชังจึงมีเพิ่มขึ้นเยอะเป็นพิเศษพร้อมกับการต่อสู้อันดุเดือดถอยไปครับคุณผู้หญิงคุณขวางทางผมเปล่าๆแต่แต่ก็มันช่วยไม่ได้นี่ก็เจ้าเอลฟ์ตาตีคนนั้นน่ะเอาแต่เล็งฉันที่จะฆ่าฉันตลอดคุณต่างหากที่ต้องลุกขึ้นสู้ปลุกอารมณ์ตัวเองแล้วจัดการเขาซะคิริโตะก็ได้บอกว่าไม่เอาหน่าอาสึนะเธอก็น่าจะรู้ดีนี่ว่า NPC พวกเนี้ยมันไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเราพูดหรอกชิถ้าอย่างนั้นผมจะใช้คุณเป็นเหยื่อล่อก็ได้เอ๊ะทำไมฮะสิ่งนี้เล่นเอาทำคิริโตะกับอาสึนะตกใจเลยครับว่าเขาสามารถตอบโต้ได้อาสึนะจึงพูดไปว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่มันฝรั่งสักหน่อยอ๋อผมล้อเล่นนะครับผมจะปกป้องคุณให้ดีเลยให้อภัยเขาด้วยนะคะเขาไม่ตั้งใจจะต่อว่าหรอกโดยการต่อสู้นั้นก็ได้ดำเนินไปเรื่อยๆและเอลฟ์ขาวนั้นก็จะจ้องเอาแต่ที่จะเล่นงานอาสึนะแต่ในขณะเดียวกันเอลฟ์ดำก็จะคอยเข้ามาขัดแล้วก็มาช่วยไว้ ศัตรูของนายอยู่ตรงนี้ ใน quest นี้ทั้งฟอลคอนและหมาป่าก็จะถูกโปรแกรมให้ต่อสู้กันเอง และในเวลานั้นเอลฟ์ขาวที่กำลังจะแพ้แล้ว โยนขึ้นไปส่งให้เหยี่ยวของตัวเอง และมันกำลังจะบินหนีไปแล้ว แต่อาสึนะนั้นไม่ยอมแพ้ เธอจึงรีบวิ่งขึ้นต้นไม้ แล้วก็กระโดดเพื่อขึ้นไปเอาจากขาของเหยี่ยว เย่ได้มาแล้ว แต่ในจังหวะนั้นเหยี่ยวตัวนั้นก็ได้สะบัดแขนของอาสึนะและพุ่งกระโจนเข้าใส่อาสึนะพร้อมกับการที่ลากเธอลงมาสู่พื้นผิว ถึงตอนนั้นคิริโตะก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาก็กำลังลำบากอยู่เหมือนกัน แต่เอลฟ์ขาวกลับตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วย จนคิริโตะถึงกับงงว่า เอ ไอ พวกนี้เป็น NPC จริงๆหรือเปล่าเนี่ยเพราะจากใน beta เนี่ยเขาเล่นเขาไม่รู้สึกว่ามันมีจิตใจและอารมณ์ขนาดนี้ ที่ถึงกับวิ่งเข้าไปช่วย player ได้ในขณะนั้นเอลฟ์ขาวก็ได้วิ่งเข้าไปรับอาสึนะทันเวลาพอดี เออเออขอขอขอแต่เอลฟ์ขาวก็ไม่ได้ทันตั้งตัว และมีดาบมาแทงข้างหลัง เจ้าโง่เอ้ย เจ้าโง่จริงๆ ทั้งที่มีศัตรูที่เจ้าอยากจะฆ่าอยู่ข้างหน้า แต่เจ้ากลับเลือกที่จะช่วยมนุษย์อันน่ารำคาญนั่นว้า หนีไป อ่ะเอาไปและหนีไปให้ไกลเลย ไม่ เธอนี่ก็ไม่เคยยอมแพ้จริงๆเลยนะ ในจังหวะที่อาสึนะกำลังจะโดนเล่นงานคนต่อไป เอลฟ์หญิงคนนั้นก็ได้เข้ามาช่วยทันเวลาพอดี พร้อมกับคิริโตะที่บุกเข้ามาพร้อมกัน การตายของเอลฟ์ดำทำให้ทุกคนเศร้าเสียใจมาก แต่ในจังหวะที่เอลฟ์ขาวกำลังจะแพ้ เขาก็เรียกเหยี่ยวตัวเองให้มารับ แล้วก็หนีไปก่อน แต่ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงเอลฟ์ดำที่กำลังจะตายมากกว่า เออเออเออพี่สะใภ้หลับให้สบายนะ เราได้กุญแจกลับมาแล้ว และฉันสาบานว่าฉันจะต้องทำสิ่งที่นายได้ริเริ่มให้สำเร็จ เฮ้ย ตอนนั้นฉันช่วยเธอไม่ทัน ใช่ แต่นายทำดีแล้ว คิริโตะก็ได้บอกว่า เฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย คนพวกนี้เป็น NPC เหรอเนี่ย ก็ใช่นะ มันก็เป็นไปได้ที่ทางระบบจะลอกเลียนแบบการกระทำและสร้างอารมณ์ที่สมจริงได้ แต่การที่เขาสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยอาสึนะเนี่ยนะ ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากให้พวกเธอสองคนจดจำเขาไว้นะ เขาเป็นนักสู้ที่คู่ควรที่สุดสำหรับฉัน เป็นผู้ดูแลหมาป่าที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นที่รักของน้องสาวที่ตายไปแล้ว แต่อย่างน้อยของศักดิ์สิทธิ์นั้นกุญแจอันนั้นก็ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณมาก ถ้าไม่ใช่ความพยายามของพวกเธอ พวกเราคงทำไม่ได้ ฉันต้องขอบคุณพวกเธออีกครั้ง ผู้บัญชาการอยากจะให้รางวัลเป็นการตอบแทนพวกเธอ นั้นพวกเธอช่วยมาที่แคมป์ของฉันได้ไหม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ